สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้ได้ไอเดียใหม่มาก็จะลองมาทำให้ดูนะครับ ที่เห็นก็คือไขควงครับ มีหลายแบบเชียว แต่เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เราจะใช้ทำอะไรกระดอกนะครับ ก็ขั้นแรกครับเหมือนเดิมเหมือนเคยปอกแครอทนะครับ ห้าแฉกเหมือนเดิมครับ หกแฉกยากไปช้าเสียเวลาด้วยนะครับ ก็ นี่นะครับ ใครตามไม่ทันก็กลับไปดูคลิปแรกๆนะครับเพราะว่า <coughs> บ้านไกลเวลาน้อยนะครับ คลิปแรกๆก็อาจจะช้ากว่านี้หน่อยก็ นี่นะก็ทำเป็นห้าแฉกเหมือนเดิม อุปกรณ์ก็เดิมๆครับเราก็ไม่ต้องสาธยายอะไรกันมากก็ <coughs> ตัด ชุดแรกออกไปก่อนนะครับเราไม่ใช้ตรงตูดมันครับ ใครเพิ่งเริ่มนะครับก็หัดเหลาแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเหลาไปเหลาไปหมดแครอทไปกี่ลูกก็ช่างมันนะครับ ก็ถือว่าเราลงทุนนิดนึงเนาะ วันนี้เหมือนแสงไม่ค่อยดีนะครับ ก็ <coughs> เรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับไขควงก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็วันก่อนได้ทำปลาหมึกนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะ เป็นไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับปลาหมึกนะครับ ก็ ใช้กลีบดอกนะครับกลับด้านกลับหัวนะครับก็กลายเป็นหนวดปลาหมึกพอนี้หนวดปลาหมึกเนี่ยมันขาด ขาดรูๆนะครับก็เลยหาวิธีที่จะทำรูของไอ แครอทนะครับก็เราก็จะเริ่มทำจากหนึ่งรูก่อนนะครับก็ หมุนไขควงเข้าไป จะได้รูมจะได้เท่าๆกันนะครับ นี่ครับ อ๋อไม่เห็นไม่บอกเอ้ย นี่ครับก็หมุนไขควงเข้าไป เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็เราก็ได้ลักษณะนี้นะครับ วันนี้แสงมันไปไหนเนี่ยแสงไม่อยู่ นี่นะครับ รอบเลยนะครับ เสร็จเราก็ ก็ไม่ต้องเนียนอะไรมากนะครับก็เหลาทำดอกปกตินะครับ นี่นะครับ ใช้หัวแม่โป้งดันนะครับไม่มีเทคนิคพิเศษเล่นกลอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ครับมันก็ออกมามาแล้วครับหนึ่งรู นี่ครับ หัดทำไปเรื่อยครับเดี๋ยวได้เอง ได้สามกลีบแล้วครับ สี่กลีบ ตอนเราเอามีดเหลาไปเนี่ยฮะ ตอนท้ายๆกลีบดอกครับเราจิกปลายมีดเข้าไปข้างในด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันหักออกมาง่ายนะครับตอนเราเหลากลีบดอกอันสุดท้ายนะครับ นี่ครับ พอเราจิกปลายมีดเข้าไปหน่อยนึงนะครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคเสริมเข้ามานะครับซึ่งคลิปก่อนๆนี่ไม่ได้บอกไว้นะครับก็ บางทีตอนสอนตอนไลฟ์ก็ลืมๆอะไรไปบ้างนะครับทำทำไปด้วยความเคยชินนะครับก็ตอนนี้เราก็ได้หนึ่งรูแล้วนะครับ ของแต่ละกลีบดอก ไม่รู้ดูดีเปล่าครับแต่ว่ากลีบต่อไปนี่มีสองรู เอาละครับ แล้วก็ เจาะเหมือนเดิมครับหมุนเข้าไปปั๊บ ปั๊บ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าทำกับข้าวทำอะไรเน้นง่ายเน้นไวนะครับ นี่ครับ ว่าไม่ต้องลีลามาก ก็ รอบนี้ก็จะได้มีสองรูนะครับ รูเล็กกับรูใหญ่ แล้วก็เหลาไปเรื่อยครับ ก็ระวังหักนิดนึง พอเราเหลาไปเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันใกล้จะหักแล้วเราก็ถอยมานิดนึงนะครับ นะครับ เราก็เหลาไปเรื่อยจนสุด Carrot นะครับ รอบนี้อาจจะทำช้าหน่อยนะครับ ก็ เผื่อ คนใหม่ๆเข้ามาดูนะครับก็สามารถตามเข้าไป ในเว็บเพจได้นะครับหรือว่าไป ดูใน YouTube ก็ได้นะครับ พิมพ์หาชื่อ Mister Carrot นะครับ ตอนนี้ รูอีกรูหนึ่งมันจมไปอยู่ข้างล่างนะครับมันหายไปแล้ว ก็เหลือเป็นรูใหม่แค่นี้ฮะ เท่าที่เท่าที่เห็น แต่จริงๆถ้าถ้ามี Carrot ใหญ่ๆนี่เราอาจจะทำได้หลายรูนะครับแต่ Carrot นี้ลูกเล็กนะครับก็ก็น่าจะได้แค่นี้นะครับ หรือว่าบางคนเขาอาจจะเจาะเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช้ไขควงก็ได้นะครับแต่อย่าลืมล้างให้สะอาดนะครับ ก็ มีแบบหัวเหลี่ยมนะครับแต่อาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับสู้แบบเจาะแบบสวยๆไม่ได้นะครับแต่ว่า เราทำเป็นรูแบบนี้มันก็ดูแปลกตาไปอีกแบบนะครับก็ จริงๆวันนี้ผมมีมาสองแบบ ก็เดี๋ยวจะนำเสนออีกแบบหนึ่งเลยนะครับด้วยการตัดส่วนที่เป็นรูออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีนำเสนอรูปแบบใหม่รูปแบบหนึ่ง ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มัน แหลมคม ปลายเหมือนเราเริ่มต้นใหม่นะครับก็ รอบนี้นะครับ เราก็จะ ตัดนะครับ ตัดแต่ไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ แต่จะคาไว้อย่างนั้นนะฮะ นี่ฮะ ไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่า ไฟมันขาดแล้วเนี่ยโอ้ว่าแล้ว วันนี้ไฟไม่ชัดนะครับ ก็ต้องขออภัย ไว้โอกาสหน้าดีกว่าเดิมนะครับ ก็เราก็เจาะแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องให้ถึงกับขาดนะครับ เจาะไปทุกฝั่งนะครับ ก็ อันนี้ก็เพิ่งคิดได้นะครับ ก็ยังไม่เคยลองทำ ก็ อาจจะ ช้าเอื้องนิดนึง นี่ฮะ เจาะนี้ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับ สุดท้ายละ นี่นะฮะ ครบห้าฝั่งนะครับ ก็มองตอนนี้ก็คงยังไม่ค่อยจะเห็นอะไรเท่าไหร่ นี่นะเจาะไปแบบนี้ฮะ ก็ไม่ไม่ได้ขาดนะครับ ก็ทีนี้เราก็มาลอง เหลาเป็นดอกดูนะครับ ดูที่มันจะออกมาดูดีไหม เหมือนนอนฝันเมื่อคืน ว่าเอ๊ะมันน่าจะทำได้ก็ก็ก็ลองกันดูนะครับ นี่นะฮะ มันก็ออกมาเป็นจะงอยแบบนี้นะครับ กล้องวันนี้นี่แสงไม่พอก็ ต้องขออภัยนะครับ นี่ฮะ ก็เหลาปกตินะครับ แล้วก็ ก็ก็ระวังนิดนึงนะฮะเอาแล้ว ว่าแล้วมันหักไง เพราะว่าน่าจะหนาไปนิดนึงครับ ก็ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ ถือว่าเป็นไอเดียใหม่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ ลองไปทำตามดูครับ เผื่อใครทำได้ เผื่ออาจจะเอาไปแตกยอดเป็นความคิดอย่างอื่นนะครับ หรือว่าไปทำอย่างอื่นได้นะครับ นี่ฮะ ก็แนวนี้นะครับ ก็ตัดไปเลย Carrot ค่อนข้างจะเปราะนะครับ เพราะว่าฉ่ำเหลือเกิน เอาแล้วครับ ดอกแรก แล้วก็ดันเข้ามานิดนึงให้มัน โผล่มาเหมือนกับเกสร นี่ฮะ หืมขาด ไม่เป็นไร นี่ครับ ไม่ขี้เหร่นะเนี่ย แต่ว่า <laughs> นี่นะฮะหัก แต่เดี๋ยว ถ้าทำสวยๆแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ดูนะครับ ก็ไอเดียก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปหัดทำกันดูนะครับ อาจจะยังไม่ perfect นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักหน่อยที่จะทำแต่ว่า ดูแปลกตานะครับ ดูสวยสวยขึ้น ดูมีอะไรนิดนึง โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่รับชม วันนี้คลิปเร่งด่วน ขอบคุณครับ